ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกในปีนี้นั้น ก็เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ปรับเปลี่ยนทิศทางหน้าที่ตำแหน่งการงาน ตลอดจนถึงในเรื่องของการเงิน ซึ่งปีนี้ดาวพฤหัสบดีที่จะสถิตในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ก็ตกภพเรือนมรณะ เป็นภพเรือนทุสถานภพ ซึ่งในทางโหราศาสตร์นั้น ก็แสดงถึงกระดุมพระพินทุบาท อันว่าดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวสุภเคราะห์ และแสดงถึงโชคลาภทางการเงิน ความประสบความสำเร็จ ตลอดจนถึงการอุปถัมภ์การดูแล ซึ่งดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวพิจิก จึงส่งผลในเรื่องของทรัพย์สินคงคลัง รายรับรายจ่าย การแสวงหารายได้ในรูปแบบต่างๆ และการผสมลงที่ดาวพระเสาร์เบียนภพเรือนปุตตะที่ราศีมีน ก็เข้าเกณฑ์พินทุบาท ซึ่งหากชาวลัคนาราศีพิจิกในปีนี้นั้น ในเรื่องของยวดยานที่ดินอสังหา หรือการซ่อมแซมรีโนเวทบ้านเรือกสวนไร่นาของตนนั้น ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการกู้ยืม การเป็นหนี้เป็นสิน การขอเครดิต การจำนอง การจำนำ ปีนี้ก็ต้องบริหารจัดการการเงินทรัพย์สินของตนให้ดี ทั้งการเบียดเบียนจากคนที่เป็นบริวารลูกน้อง ลูกหลานของตน ก็เป็นปีที่คิดจะทำอะไร หรือลงทุนขยายกิจการ หรือขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งแห่งที่ของตนนั้น ก็ต้องมีที่ปรึกษาหุ้นส่วนชีวิตร่วมความคิดความเห็น จัดสรรความเป็นไปได้ ทั้งการบริหารความเสี่ยง และสร้างความมั่นคงทางการเงินของตนขึ้นมาได้ ก็อันว่าปีนี้พระราหูก็เป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนพันธุ ก็เป็นภพเรือนเกณฑ์ภพเรือนที่สี่ภพเรือนที่สำคัญ ก็แสดงในเรื่องของหลักฐานความมั่นคง พระราหูที่เป็นอสิทธิธาตุและเป็นปกิณโชคที่ภพเรือนพันธุ ก็แสดงถึงความอยากความปรารถนา ทั้งในเรื่องของการวิวาห์ การคู่ครอง ตลอดจนถึงการวางรากฐานครอบครัวของตน ก็เป็นปีที่ชาวพิจิกนั้น ก็อยากจะมีเพิ่ม ทั้งการซื้อของเข้าบ้าน ทั้งยวดยานอสังหา การรีโนเวท ลงทุนในเรื่องสวนไร่นาของตน ซึ่งการสนธิที่ดาวพระเสาร์ไปสถิตที่ภพเรือนปุตตะ และความเป็นเกษตรของพระราหูนั้น ก็เป็นปีที่ชาวพิจิกในเรื่องของการแสวงหาความมั่นคง ความอยากได้อยากมีอยากจะเป็น ทั้งความเจริญก้าวหน้า การสร้างครอบครัว ปีนี้ก็เป็นปีในเรื่องของการเผด็จศึก ซึ่งความเป็นดาวเกษตรนั้น ก็แสดงซึ่งพื้นฐาน ความมั่นคง ว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมอง จึงทรงเกษตรในเรื่องของการโยกย้าย การปรับเปลี่ยน ตลอดจนถึงดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง การคมนาคม การเข้าไปสู่สมาคมของพรรคพวกเพื่อนฝูงใหม่ๆก็เป็นปีที่ทำให้รู้จักผู้คนมากขึ้นทั้งการศึกษาในสถานที่แห่งใหม่ทั้งการอบรมการสัมมนาการลงคอร์สในศาสตร์แขนงต่างๆปีนี้ก็มีโอกาสได้เพื่อนใหม่ สมาชิกสหายร่วมทุนร่วมหุ้นใหม่ๆก็อันว่าดาวพระเสาร์สถิตภพเรือนปุตตะภพเรือนที่ห้าก็แสดงถึงความเป็นพินทุบาทในภพเรือนนี้ซึ่งภพเรือนปุตตะแสดงถึงความยินดีความรักความใคร่ลูกน้องลูกหลานบริวารของตนก็มีเกณฑ์ที่ต้องดูแลบุตรหลานบริวารความทุกข์กายทุกข์ใจความร้อนอกร้อนใจกระวนกระวายใจที่เกี่ยวกับการพลัดพรากการจากไปการสูญเสียและความผิดหวังในเรื่องต่างๆภพเรือนนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการพนันขันต่อการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อันจะสร้างหนี้สร้างสินและปัญหาผูกรัดมัดตัวตามมาซึ่งพระเสาร์ในภพเรือนนี้ก็เป็นในรอบสามสิบปีที่จรมากระทบและเบียนภพเรือนปุตตะและสนธิกับดาวเจ้าเรือนปุตตะ ก็คือดาวพฤหัสบดีนั้นก็ไปสถิตที่ภพเรือนมรณะเป็นภพเรือนในเรื่องของการแปรสภาพการแตกสิ้นทำลายการสูญเสียตลอดจนถึงในเรื่องของมรดกทรัพย์สินอสังหาและดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอีกโสดหนึ่งด้วยนั้น ในเรื่องของเอกสารสัญญาการทำธุรกรรมทางด้านการเงินก็ต้องระวังการหลอกลวงการต้มตุ๋นเบียดเบียนเบียดบังทรัพย์สินอสังหาทั้งเรื่องธุรกรรมพินัยกรรมหรือการจัดการกรมธรรม์ทรัพย์สินต่างๆนั้นพิจิกปีนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวและพึงมีสติให้มากซึ่งความเป็นพระราหูที่ทรงอานุภาพในความเป็นเกษตรในรอบปีนี้นั้นก็อันจะส่งผลมากในเรื่องของเครดิตสินเชื่อการซื้อขายทอดตลาดตลอดจนถึงเกี่ยวพันในเรื่องของอสังหาโยดยานพาหนะและความเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะของดาวเสาร์ไปสถิตภพเรือนที่ห้าภพเรือนปุตตะที่แสดงถึงความยินดีความสุขความสำราญความคิดสร้างสรรค์ตลอดจนถึงการศึกษาสิ่งใหม่ๆนั้นก็ต้องระวังการหาทุกข์ใส่ตัวทั้งมิตรเทียมมิตรสหายร่วมทุนการไปมาหาสู่ในแวดวงผู้คนต่างๆนั้นก็ต้องระวังไปเกี่ยวพันในเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นเหตุให้ก่อหนี้ก่อสินจากบุคคลอื่นได้ซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้นั้นดาวพระราหูก็จะสถิตที่ภพเรือนเกณฑ์ภพเรือนพันธุในวันที่สิบแปดพฤษภาคมในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนั้นดาวพฤหัสบดีก็ตกภพมรณะแต่ปีนี้ดาวที่เป็นเจ้าภาพใหญ่และน่าจะส่งผลและพลานุภาพให้กับชาวพิจิกเป็นอย่างมากก็น่าจะเป็นดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูที่สถิตภพเรือนปัตตนิเป็นภพเรือนที่เล็งลัคนาที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั้นก็ในรอบแปดสิบสี่ปีที่ดาวมฤตยูจะมาสถิตในตำแหน่งนี้ในความหมายของดาวมฤตยูที่แสดงถึงภัยอาเพศความผันผวนการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงในภพเรือนนี้ก็ต้องระวังเรื่องการร่วมทุนการทำสัญญาการร่วมหุ้นกับคนแปลกหน้าคนแปลกตาตลอดจนถึงคนมีอิทธิพลคนมีอำนาจหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่เบียดบังเบียดเบียนเจ้าชะตาได้ซึ่งมฤตยูกระทบภพเรือนในเรื่องของคู่ครองคนรักในภพเรือนปัตตนินั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการแยกทางการหย่าร้างหรือการสร้างเหตุการแตกแยกความผิดหวังผิดอกช้ำทรวงในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งหากเป็นในเรื่องของธุรกิจการค้าการลงทุนมฤตยูในภพเรือนที่เล็งลัคนากันนี้ก็ในเรื่องของการทรยศการหักหลังการเอาดีใส่ตัวเอาชั่วโยนให้คนอื่นซึ่งดาวมฤตยูเป็นดาวพระเคราะห์ที่แสดงถึงความวิตกความฉับพลันกระทันหันทั้งการสูญเสียความลี้ลับสิ่งที่เปิดเผยกันไม่ได้ซึ่งอันว่าดาวมฤตยูในปีนี้ก็สถิตในภพเรือนกระดุมพระของดวงโลกดวงเมืองก็กระทบในเรื่องของภาคประชาสังคมทั้งการเงินการคลังทั้งความผันผวนในเรื่องของหุ้นการทำสงครามในเรื่องของภาษีรายได้รายรับรายจ่ายก็กระทบในเรื่องของอาชีพทั้งอาชีพที่ตายตัวลงไปตลอดจนถึงเทรนด์นวัตกรรมใหม่ๆก็สร้างอาชีพใหม่ๆและความผันผวนในอาชีพและการหารายได้จากคนทั้งโลก ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกในปีนี้นั้นมฤตยูเล็งลักอีกทั้งดาวพระเสาร์สถิตเบียนภพเรือนปุตตะก็พึงจะต้องมีสติสัมปชัญญะและการหาองค์ความรู้ความสามารถใส่ตนให้มากในการสนธิของดาวพระเสาร์ที่สถิตในภพเรือนที่อ่อนไหวเช่นนี้ก็เป็นปีที่ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาการตกหลุมพรางหรือห่วงเวรห่วงมารของคนชั่วคนหวังดีประสงค์ร้ายเป็นต้นก็อันว่าดาวพฤหัสบดีตกภพเรือนมรณะปีนี้ถ้าหากทรงคุณเป็นอสิติธาตุหรือเป็นธาตุคู่มิตรในดวงชะตาเดิมของท่านนั้นก็น่าจะส่งผลดีในเรื่องของมรดกการสืบต่อการสืบทอดทั้งกิจการหน้าที่การได้รับพินัยกรรมต่างๆที่จะส่งคุณในเรื่องของการดำเนินกิจการการทำธุรกิจและการที่ดาวมฤตยูเล็งลัคนานั้นหากมฤตยูเดิมของท่านสถิตในราศีธาตุดินหรือราศีธาตุน้ำก็จะได้ส่งคุณวิเศษคนที่มีความพิเศษเข้ามาช่วยเหลือค้ำจุนตลอดจนถึงมฤตยูในภพเรือนปัตตนินั้นหากให้คุณในช่วง หกเจ็ด ปีที่จรอยู่นั้นก็ดีในเรื่องของการต่างประเทศการพบปะพบเจอทั้งต่างชาติต่างวัฒนธรรมต่างภาษา ตลอดจนถึงคู่ครองคนรักที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนจนถึงคนต่างชาติ ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพระราหูส่งมาตรฐานเป็นเกษตรว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองในภพเรือนเกณฑ์นี้ ก็เป็นปีที่มีโอกาสในเรื่องของการได้อสังหา การซื้อขายยวดยานอสังหาริมทรัพย์ของตน ก็ต้องระวังเป็นหนี้เป็นสินกันก้อนใหญ่ก้อนโต เพราะดาวพระราหูเป็นดาวที่กระตุ้นเป็นพระเคราะห์ที่แสดงถึงความอยากความรุ่มหลง และสนองกิเลสตัณหาของเจ้าชะตาได้เป็นอย่างดี ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนั้น ก็มีแรงกระเพื่อม และแรงสั่นไหวของภพเรือนต่างๆ ทั้งดาวพระราหูก็จะย้าย ดาวพฤหัสบดีก็สถิตย้ายกลางเดือน แต่เดือนพฤษภาคมตลอดจนถึงต้นเดือนมิถุนายนนั้น ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวพิจิกที่ราศีกรกฎภพเรือนสุภะก็ได้ตำแหน่งกีตะอุดมเกณฑ์ ก็เป็นทั้งช่วงเมษาพฤษภาจนกว่าจะย้ายก็เจ็ดมิถุนายน พระอังคารที่เป็นกีตะอุดมที่สถิตภพเรือนสุภะไปอีกเดือนสองเดือนกว่าๆนั้น ก็ทรงคุณดีในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของความสามารถ ทั้งการเดินทางการติดต่อ ทั้งทางใกล้ทางไกล ก็สร้างความเจริญก้าวหน้า ทั้งความดีความชอบ ตลอดจนถึงเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยายฐานะ การปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน และการผลักดันช่วยเหลือ และการ support จากผู้คนในช่วงเดือนสองเดือนต่อจากนี้ ในเรื่องของอุปสรรคปัญหา หรือสิ่งอันเนื่องอันใดที่เป็นลิงแก้แหกันมาตั้งแต่ปีสองปีนั้น เดือนมิถุนายนก็เริ่มจะเห็นเค้าลางที่ดี ก็เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น พฤหัสบดีตกภพมรณะ มฤตยูเล็งลักษณ์ และดาวพระเสาร์ก็ตกภพเรือนปุตตะ เป็นภพที่เบียนในเรื่องของความสุข ความรัก ความใคร่ ความสมหวัง ความปรารถนา ก็เป็นปีที่มีทางแยกอยู่หลายทาง จึงเป็นปีที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการวิวัฒน์วัฒนาและพัฒนาความก้าวหน้าและการทลายอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวงให้ได้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ และขอให้รอดปลอดภัย ทั้งเหตุเพศภัย อุปัตถวเหตุ ทั้งอริราชศัตรูหมู่มารทั้งหลายนั้น ก็ขอให้จงพินาศ และขอให้เจริญไปด้วยปัญญา มากไปด้วยบารมี เพื่อก่อเกิดความอุดม ความสมบูรณ์พูนผล ทั้งความมั่งมี ความร่ำรวย และเจริญก้าวหน้ารุดหน้าในตำแหน่งแห่งที่การงานของตน และขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จงประสบโชคประสบชัย ทั้งการสัญจรการเดินทาง ทั้งในแห่งที่ถิ่นฐานตำบลใดนั้น ก็ขอให้ก่อเกิดแต่ความสุขความสถาพร ในทุกที่ทุกสถาน ทุกที่วาราตรีกาล ก็ขอให้ชาวพิจิกจงโชคดีทุกๆท่าน ขอบพระคุณครับ